มาปิดท้ายกันที่การแข่งขันจักรยานทางเรียบนะครับชิงแชมป์เอเชียนะครับทางด้านของโฟร์รัฐพงศ์วิไลโรจน์นะครับจากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมครับก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับเป็นนักบิดไทยคนแรกในรอบกว่า แปด ปีครับที่คว้าแชมป์รถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชียรุ่น หกร้อยซีซีมาครอบครองครับ การแข่งขันจักรยานทางเรียบนะครับชิงแชมป์ประจำทวีปรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบแปด สนามสุดท้ายครับซึ่งแข่งกันที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ race สุดท้ายครับรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซีครับเป็น race ตัดสินแชมป์เอเชียครับโฟร์รัฐพงศ์วิไลโรจน์ครับจากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมบิดเข้าป้ายเป็นคันแรกครับด้วยเวลา สามสิบ นาทีจุดศูนย์สามหกศูนย์วินาทีคว้าแชมป์ race ที่สองต่อจากเมื่อวานครับส่งผลให้คะแนนตารางแชมเปี้ยนชิพของรัฐพงศ์ขยับแซงขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับคว้าแชมป์เอเชียในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซีฤดูกาลนี้ไปครองอย่างยิ่งใหญ่และเป็นนักแข่งไทยคนแรกในรอบ แปด ปีครับที่ได้แชมป์ในรุ่นนี้ ด้านผลการแข่งขันในรุ่นอื่นนะครับเอเชียโปรดักชั่น สองร้อยห้าสิบซีซี race ที่สองครับแชมป์ตกเป็นของอาวินซันจายานักบิดจากอินโดนีเซียครับตามด้วยแอนดี้โมฮัมหมัดฟัตลี่นะครับเพื่อนร่วมชาติเวลาตามหลังแชมป์ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ วินาทีส่วนกฤชพรแก้วสนธิครับนักบิดไทยจาก เอ พี Honda Racing Thailand ครับเร่งแซงคู่แข่งในช่วงโค้งสุดท้ายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสามเวลาตามหลังแชมป์ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง วินาทีก็ขึ้นโพเดียมส่งท้ายปีได้สำเร็จครับ และทั้ง